วันนี้จะพาไปกินของอร่อยร้อยอย่าง ทั้งของคาวของหวานของสดของแห้ง มีให้กินไม่หวาดไม่ไหว ที่นี่คือตลาดเช้าวันศุกร์วัดพระนอน ผู้คนอึกทึกคึกคักมาก ป้าแอนไม่เคยมาตลาดเช้านี้มาก่อนเลย แต่วันนี้ตื่นทันก็เลยรีบมา พอมาถึงแล้วก็ต้องตื่นตา เพราะว่ามีของกินเยอะกว่าที่คิด
น่ากินมาก ขนมหวาน
กล้วยแข็งมัดหนึ่งค่ะ
ว้าว น่ากินมากเลย มีทุกอย่าง ขนมขายไงคะ ขนมตาลมากินแล้วแหม
ตาลโบราณนะเนี่ย
เนี่ย
หอมนะ
ดูสิ ใส่ห่ออย่างนี้โอ้แต่ห่อเขาใหญ่ดีจัง
ห่อเล็กก็มีแต่ไม่เอา
อ๋อ
เขามีสองขนาดห่อเล็กห่อใหญ่ห่อใหญ่ขายง่ายกว่า
อ๋อห่อใหญ่ขายง่ายกว่า
ขายแม่ค้าด้วยเลยไง
ถ่ายแม่ค้าด้วยอ่ะ <laughs> ถ่ายแม่ค้าด้วย
รู้เรื่อง
เรื่อง
ว้าวกล้วยอ้วนๆกล้วยหวีเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
ไอ้อ้วนทอดไข่ให้ดิ ผักเหรอ ผักด้วยใช่ไหม
เจอแล้วของชอบรีบปรีเข้าไป ปิ้งงบ ปิ้งงบก็คล้ายๆกับห่อหมกแต่เอามาย่าง กินกับข้าวสวยหรือกินกับขนมจีนก็อร่อย
ได้ปิ้งงบแล้ว2ห่อ
มาเจอขนมเบื้องเจ้าอร่อยที่ป้าแอนกินประจำ ปกติจะซื้อกันที่ตลาดนัดวันจันทร์ อันนี้แกขายวันนี้ด้วย
ขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมกันเลยจ้า บ้าบินไหมจ้า อันนี้30มี20ค่ะ ห่อหมกไหมคะ
สำหรับนักกินทั้งหลายแล้ว มาที่นี่ไม่ผิดหวัง ตลาดนัดวันศุกร์วัดพระนอน ตลาดจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ามืด ไปจนถึงสายๆ ตอนที่ป้าแอนมาตอนเนี้ยเป็นเวลาสักประมาณ 7 โมง ของก็ยังเยอะอยู่นะ